ขับรถลัดเลาะมาแถวคลอง3ธัญบุรี ตลอดแนวคลองสายน้ำทอดยาว มาพบกับความระยิบระยับแพรวๆของเจเปิ้ลคนสวย และสุขภาพดี เจ้าของร้านมาดามตำแหลก รสชาติอาหารอย่าเพิ่งถามก่อนดีกว่า แต่เห็นภาพลักษณ์เจเปิ้ลแล้ว อยากจะขอดูลีลาเสน่ห์อันเร่าร้อนเผ็ดๆ กว่าเจ๊จะมาได้ถึงวันนี้ก็ไม่ได้สบายมาตั้งแต่เกิดนะ แต่ว่าขยันตัวเป็นเกลียว หาเงินทอง จนมาปะกับร้านตำแหลกนี่แหละ รายได้เบาๆพอจะเลี้ยงดูครอบครัว และพนักงานอีกหลายชีวิตต้องขายให้ได้ วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท ดูสไตล์การแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดแบบนี้ไม่ใช่ของหรูหราราคาแพงอะไรนะ แต่เป็นคนดีไซน์เป็น ไม่ต้องใช้ของแพงแสวงหาความหรูหรา เสื้อผ้าหน้าผม รองเท้า เริ่มต้นง่ายๆ เจเปิลเลือกซื้อ accessory และเสื้อผ้าที่ตลาดมือสอง ราคาก็โลโซโลโซ ชิ้นละ 60-70 บาทเท่านั้นเอง ก็เพียงพอที่จะเพิ่มสีสันให้ลูกค้า พูดถึงเจ๊แบบปากต่อปากแล้ว ใครเห็นในโลกโซเชียลก็แชร์กระจาย เจ๊ดังได้ ร้านตำแหลกสาขาคลอง3ก็ยอดขายปังไม่รู้เรื่อง สีสันเสื้อผ้าของเจ๊กลายเป็นรสชาติแสบๆมันๆ ที่ใส่แล้วเหมือนมีมนต์สะกดตำกันทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ30 กว่าครกขึ้นไป หรือว่าใครอยากโดนตำหรือให้เจ๊แกตำก็เชิญมานะจ๊ะ เนี่ยดูตำกันจนกล้ามขากล้ามแขนเป็นมัดๆแม่มองดูแล้วเนี่ย นึกว่ากล้ามขากบนะน่าจะเอาไปทอดขมิ้นเสียจริง ๆ แต่ติดตรงที่ลายสักแกนี่แหละ ดูแล้วขมึงตึงตังจนไม่กล้าจะแหย่เล่น แต่นั่งไปนั่งมาดูลูกค้าประจำแวะเวียนมา เขาก็ดูสนิทสนมกันดีนะแหย่กันไปแหย่กันมา ไม่เห็นหน้าหวาดเสียวอะไรเลย ลูกค้าส่วนใหญ่น่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเจเปิลก็คิดว่าจะเป็นกลุ่มผู้ชายซะอีก แต่ที่ไหนได้สาวแก่แม่ไม้ไก่แก่แม่ปลาช่อนทั้งหลายแหล่มากันไม่ขาดสาย คงเห็นกล้ามใหญ่ ๆ แล้ว น้ำลายแตกฟองละสิ
การแต่งตัว มาถึงร้านก็คือ นั่งพักแป๊บเดียวแล้วก็ต้องแต่งตัวเลยแต่งเสร็จก็ถึง4 ทุ่มเลยจ้ะปิดร้านเลยเราก็ถึงจะเปลี่ยนการแต่งตัวเราไปแต่งตัวธรรมดา
ชุดที่ลูกค้ามาแล้วแบบรู้สึกว่าถูกใจแล้วมีแบบมีมาจับมาลื้ออันนี้มาแหย่ไหมลูกค้าที่มากินอ่ะชุดนี้สวยอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าจะแย่ทุกชุด <laughs> วันนี้มาดามแต่งเธอสวยจังวันนี้มาดามแอบเปรี้ยวจังอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็เจ็บเพราะว่าบางวันก็จะใส่เป็นชุดยาวบางวันก็จะใส่เป็นชุดสั้นลูกค้าก็จะแซวไปเรื่อย
เขาแหย่ที่เขาออกมาเชิงไหน
เชิงไหนเชิงตลกตลกสนุกสนุกมากกว่า
อย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่น โอ้ย เซ็กซี่กว่าหนูอีกหนูไม่ยังไม่กล้าใส่เลยเพราะหนูติดหน้าอกอะไรเขาเนี่ยเขาก็แย่เล่นของเขาไปเรื่อยจ้ะ
แล้วผู้ชายแหย่เล่นยังไง
ผู้ชายส่วนมากไม่ค่อยแต่จะขอถ่ายรูปจะไม่ค่อยแย่เล่นแต่จะขอถ่ายรูปจ้ะ
อ๋อ
ในวันนี้เริ่มที่ส้มตำพร้อมเครื่องเคียง เป็นแซลมอนจากนอร์เวย์และอีกหลากหลาย อย่างเช่นหอยและหมูยอ ไข่เค็มขาวแดง ไข่ดำๆนี่ไข่เยี่ยวมานะ กุ้งสดหวาน เนื้อแดดเดียวปูอัดก็มี ส้มตำของเจนี่บอกได้เลยว่าเส้นกรอบมาก เพราะว่าสับเองสดๆกับมือและกล้ามแขนใหญ่ๆนี่แหละมะละกอถึงได้ออกมาเป็นชิ้น เครื่องปรุงวางเรียงรายเต็มๆเห็นกันจะชัดตำกันอยู่ทุกวันตำจนเหมือนกับว่าสากกระเบือกับครกเนี่ยเป็นพี่น้องที่คลานตามกันมาจากครรภ์มารดาเลยแหละ เอาได้เวลาทดสอบฝีมือเจ๊เปิ้ลกันแล้วกินกันดีกว่า รสชาติเนี่ยจัดจ้านเผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บนัวไอ้ที่เห็นส้มตำเครื่องเคียงเยอะๆเนี่ยนะเขามีชื่อเมนูกันว่าชุดมาดามตำแหลกทุกโต๊ะมาต้องสั่งกินอร่อยแค่ไหนไม่ได้อยากการันตีให้แต่ดูสภาพลูกค้ากินกันแล้วเนี่ยหลักฐานมันเห็นอยู่คาตาหมดทุกจาน ส่วนเมนูเหลาก็มีไม่ต้องใส่เส้นตำเหลารสชาติน้ำยำแซ่บๆโยนเครื่องยำลงไปในครกและก็สาดหอยใหญ่ๆจากแดนไกลนี่แน่เรียกได้ว่านี่เป็นหอยฝรั่งเลยนะมาจากต่างแดนต้องรับประกันความใหญ่แล้วใครก็ชอบอวบๆขาวๆ Oh no สูตรนี้บอกได้เลยเด็ดจัดหลังจากคลุกใส่ครกจนหอยนุ่มหอยหวานๆเจอมวยเด็ดด้วยรสชาติเผ็ดร้อนซัดกันจนได้น้ำหอยนัวๆหวานเค็มลิ้นระรัวเรียกเมนูนี้ว่าเหลาหอยแมลงภู่ส่วนหอยไทยก็มีนะจ๊ะไม่น้อยหน้าต่อกันอีกยกผสมเครื่องปรุงลงครกรวมมิตรพริกแห้งน้ำปลามะนาวน้ำปลาร้าโขลกขึ้นโขลกลงคลุกรสชาติเป็นยกๆด้วยความคล่องแคล่ววางหอยไว้เต็มจานแล้วยังไม่เสิร์ฟนะจ๊ะของมาดามตำแหลกเนี่ยเขามีเครื่องเคียงเพิ่มด้วยต้องแซมด้วยแซลมอนผิวสวยๆกุ้งหวานๆตัวเต็มคำเทลงครกเข้าไปคลุกเคล้าให้ออกรสเปรี้ยวหวานนัวเสร็จแล้วจ้าที่ร้านให้ชื่อเมนูนี้ว่าเหลาม่อนกุ้งแคงแล้วมากินด้วยกันนะครับเจอเจ๊ก็ฟินแล้วแล้วก็ยังได้กินตำกินเหลาอร่อยอร่อยเดินทางลัดเลาะกันมาได้ที่คลอง3ธัญบุรีปทุมธานีไม่ต้องอายไม่ต้องเขินกันนะเดี๋ยวตำให้กินแซ่บทุกจานมันทุกรสเพราะมันเป็นอาชีพของเจเปิ้ลที่มีความสุขมาเจอกันได้กับเจเปิ้ลนะที่มาดามตำแหลก